มาช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาที่บริเวณศูนย์เรียนรู้
หอมแผ่นดินแอดดอยงามค่ะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะพื้นที่ของอำเภอพานนะคะ
สวยงามมากดู
ข้าวกำลังงามเลยอ่ะ
ซุ้มผัก
อืม
ดูทุ่งนา
อากาศก็ดีหมู่บ้านก็สะอาดสะอ้านนะคะแทบไม่เห็นขยะเลยนะคะ
โอ้โห แล้วรู้สึกว่าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาสินค้าที่เขาผลิตได้ในชุมชนของเขา
อือฮึ
มาโชว์พวกเราเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขามีอะไรกันบ้าง
ว้าว ไปดูค่ะ
ไป เออกำลังทำอะไรครับน่ะ
ทำไข่เค็มเจ้า
แล้วอะไรอยู่ในมือนะครับ
และท่านี้คือท่าอะไรอะคะ
นี่เหรอคะไข่ค่ะ
ฮะ อ๋อ
ทำยังไงคะอย่างนี้เขาเรียกอะไรคะ
นวดค่ะ
นวดไข่
ค่ะ ลองดูเหมือนกับเจ้า
จะให้ผมนวดไข่เลยครับ
ค่ะ ลองไหมคะเคยนวดไหมคะ
มันจะดีเหรอฮะคุณรัชนีครับ
อ่ะดิฉันนวดให้ไหมคะ
ฮะ เฮ้ย
มือพร้อมมากค่ะ มันจะเป็นยังไงนะ
ลองไหมคะ
อยาก
อันนี้คือ
ลองได้
ลอง
ไข่อะไร
ค่ะ อันนี้ไข่ไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็ม แล้วไอ้ดำๆนี่คืออะไร
แกบดำค่ะ
สมุนไพร เอาเป็นแกลบเหรอ
แกลบดำแล้วก็ใส่อะไรฮะน่ะ
ค่ะ ใบเตยค่ะ
เป็นสูตรของบ้านเราเลยเหรอ
ครับ
อ๋อไม่เห็นเหมือนใครเล้ยเนาะ
โอ ท่านกำนันครับทำไมหมู่บ้านนี้คนมีอาชีพกันหลากหลายเหลือเกินฮะ
เพราะเรามีภาคีเครือข่ายนะครับตลอดจนถึงคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันส่งเสริมนะครับนำเอาองค์ความรู้ทางภายนอกภาคีเครือข่ายเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้หมู่บ้านหนองหมดของเราเนี่ยนะครับได้รับรางวัลปีนี้ไม่ใช่รางวัลชุมชนอุดมสุขอย่างเดียวนะครับหลายรางวัลมากนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่นนท์
อันนี้เป็นไม้กวาดครับแต่ว่าเป็นแบบสั้นครับเอาไว้ปัดกวาดแล้วก็เรามีเคล็ดความเชื่อนะครับเราได้รับการปลุกเสกตอนเช้าเนี่ยปลุกเสกจากพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วคุณพี่
ว้าวไม่ใช่ธรรมดาไม่กวาดปลุกเสกครับ
ดู
อ่า
ทอง
เราเชื่อว่าน้องเมตตานะครับคือเมตตามหานิยม
เออ
อ่าช่วงเช้าก่อนออกจากบ้านก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
โอ
ล่าแล้วก็กลับเข้ามาก็กวาดเงินกวาดทองเข้าบ้านครับ
้ กวาดข้าวกวาดเงินกวาดทอง
ใช
โอ้โห
่
ได้ข่าวว่าพี่นนท์เนี่ยเป็นกลไกสำคัญขับเคลื่อนชวนชาวบ้านทำอาชีพนู่นอาชีพนี่
ครับ ครับ ใช่ครับเรากลับมาแล้วเราสำรวจชาวบ้านในชุมชนของเราครับตอนนี้มันเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็เลยหาอาชีพรองรับให้เขานะครับว่าอาชีพไหนที่จะเหมาะสมเพราะฉะนั้นทุกช่วงวัยก็จะมีงานทำแล้วก็ลดปัญหาโรคซึมเศร้าได้ด้วยครับ
อืมอืม อืมคุณพี่ครับอันนี้มันต้นอะไรครับเนี่ย
อ่า
จะกินซะหน่อยเหี่ยวซะแล้ว
อ๋อต้นผักสลัดค่ะ
ผักสลัดทำไมมันสูงขนาดนี้ผมไม่เคยเห็นผมเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เราเก็บไว้เพื่อเป็น เข้ากับธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อแบ่งปันให้กับชุมชนต่อไป
อ๋อความหมายคือถ้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
อันนี้เป็นทางพัฒนาชุมชน
ใช่ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหมคะให้ความรู้
ค่ะเข้ามาสนับสนุนเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ให้
ค่ะ
ครับ
ชุมชนพึ่งตัวเองได้ โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ
ค่ะ
นะคะ มือซ้ายคือส่วนราชการต่างๆ
อืม
มือขวาคือแหล่งทุนสถาบันการเงิน โดยเฉพาะธกสเราเดินคู่กันลงในชุมชน
เออ
สร้างความ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับชุมชนนะคะ เกิดชุมชนอุดมสุขค่ะ
สุดยอด
มีทั้งผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง ภาคีเครือข่ายที่ใส่ใจและให้ความสำคัญกับชุมชนขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ทำให้ชุมชนบ้านหนองหมดที่นี่คว้ารางวัลระดับประเทศมาได้ ดูจากสินค้าในชุมชนที่พี่ป้าน้าอานำมาโชว์สิครับ มีทั้งผลไม้ พืชผักสวนครัว สินค้าแปรรูป ข้าวสารอาหารแห้ง แถมยังมีงานฝีมือจากกลุ่มผู้สูงอายุอีกด้วยครับ
โอ้โหท่านผู้ช่วยครับชุมชนนี้ดูเขามีความอิ่มเอมมีความสุขจังเลยนะครับธกสนี่เราเข้ามาช่วยยังไงครับ
ก็ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าเราได้เข้ามาช่วยชุมชนนี้ตั้งแต่ปี หกสอง นะคะ เราได้ยกระดับของที่นี่เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นสอง สาม แล้วก็กลายเป็นชุมชนอุดมสุขนะคะ ค่ะ วัดด้วยสี่มิติของธกสนะคะ เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนะคะ
เรื่องในเรื่องการการเติมเต็มให้กับเขาสนับสนุนพวก ที่เป็นสินเชื่ออะไรพวกนี้คืออะไรบ้างครับ
คือเราก็มาเติมเต็มสินเชื่อคือธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะคะ สองล้านบาทนะคะที่นี่ แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะที่ให้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีนะคะ ก็ สองล้านก็ สองร้อย บาทต่อปีค่ะ
และตอนนี้นะครับที่เห็นท่านผู้ช่วยถืออยู่นี้คือโอกาสลุ้นรางวัล
หกสิบล้าน
หกสิบล้านซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ด้วย
ค่ะรอคุณรอ
นะครับยังไม่หมดเขตใช่ไหม
ยังค่ะเกือบหมดแล้วค่ะ
ครับ
ไม่หมดเขตแต่ว่าเกือบหมดแล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยจะเต็มแล้วค่ะ
อุ้ย อยากได้ต้องทำยังไงคะ
ค่ะ อ่าอยากได้นะคะเชิญไปฝากที่ธกสทุกสาขานะคะหรือว่าถ้าทุกคนมีแอปพลิเคชันของธกสค่ะสามารถซื้อได้เลยค่ะง่ายมากเราอยากจะเป็นเศรษฐีหกสิบล้านแล้วไงค่ะ
อืม ค่ะ
กดจิ้มจิ้มจิ้มในแอปได้เลยค่ะ
คือจะออกทุกวันที่สิบหก
อืม
สิบหกค่ะ
รางวัลใหญ่คือหกสิบล้านจริงหรือเปล่าพี่
หกสิบล้านบาทจริงค่ะ
อืม
มีคนถูกแล้วนะคะออกมาสี่งวด
ถูกทุกงวดด้วย
ถูกทุกงวดค่ะ
เดี๋ยว
สมมุติซื้อวันนี้ก็ลุ้นไปยี่สิบสี่งวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ไอ้รู้ยี่สิบสี่งวดถูกแล้วถูกอีก
ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกได้อีกได้
ถูกแล้วถูกอีกวันนี้หกสิบล้านเดือนหน้าหกสิบล้านก็ได้อีกค่ะ
เออ โอ้โห
เอ อนะแล้วก็เวลาฝากเนี่ยหน่วยหนึ่งเนี่ย ต่ำสุดเลยกี่บาทคะ
สองพันบาทค่ะดอกเบี้ยนะคะหน่วยละสามสิบห้าบาทค่ะซื้อ
ครับ
สองพัน พอครบสองปีจะได้เงินคืน สองพัน บาทพร้อมกับดอกเบี้ยอีกสามสิบห้าบาทนะคะ
ครับ แถมสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าของธกสตอนนี้เขายังมีโครงการนะ เขาเรียกว่าชำระดีมีโชคใช่ไหมครับท่านผู้จัดการครับ
ใช่ครับ
เล่ารายละเอียดหน่อยครับ
วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อกระตุ้นและก็สร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้าในการชำระหนี้นะครับโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเงื่อนไขการ ลุ้นโชคก็คือ เราจะจับทุกสามเดือนจับรางวัลทุกสามเดือนนะครับรางวัลทั้งหมดก็มีหกรางวัลนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
รางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์กระบะครับ รางวัลที่สามนี่จักรยานยนต์
ครับ
ส่วนรางวัลที่สอง สี่ ห้า หกนี่จะเป็นบัตรกำนัลนะครับบัตรกำนัลมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท
ตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่ปริศนาแล้วก็พี่หนุ่มนะครับทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้โชคดีจากโครงการเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ชำระดีมีโชค
ชำระดีมีโชคพี่ปริศนา
ค่ะ
โชคดียังไงครับ
ได้รางวัล
เป็นบัตรกำนัลเนาะครับ
เป็นบัตรกำนัลค่ะ
อ๋
บัตรกำนัลครับ
โอ
ค่ะ
ครั้บ
อครับผม
แล้วแล้วเอาไปใช้ยังไงคะพี่
ก็เอาไปซื้อ ต่อฉลาก
สลากต่อครับ
ไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ โอ้คือเอาเงินไปต่อเงินของแท้เลยนะคะ
อ่า ครับแล้วแล้วพี่หนุ่มล่ะครับได้รับรางวัลอะไรครับ
ครับ เป็นบัตรกำนัลครับมูลค่า ห้าพัน บาทเหมือนกันครับผม
แล้วไปทำไงต่อ
ก็เหมือนกับทาง พี่เขาเลยครับก็คือไปซื้อครับผมได้
เอาซื้อถุงทองเลย
เออ
สองหน่วยครับไว้ลุ้นโชค
พี่ป๋อมแปมซื้อกี่หน่วยคะถุงทอง
อ๋อพอดีว่าตอนนี้ซื้อไปห้าหมื่นบาทอะค่ะ
ห้าหมื่นบาทได้กี่
ห้าหมื่นบาทห้าหมื่นบาท
ค่ะ
หน่วยอะงง
กี่หน่วยอะ
อ่ายี่สิบห้าหน่วยค่ะ
ตกเลข
ยี่สิบห้าหน่วย
ค่ะ
ได้ลุ้นกี่งวดละ
ตอนนี้ลุ้นมาอ่าสี่งวดแล้วค่ะ
สี่งวด
ค่ะ
ได้บ้างไหม
ได้แต่เป็นรางวัล รางวัลปลอบใจเล็กๆค่ะยังไม่ได้รางวัลใหญ่เป็นโครงการที่ดีนะคะมันเหมือนเราฝากเงินเนาะฝากเงินแล้วลุ้นโชคด้วยพอฝากครบกำหนดเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยเงินไม่หายไปไหนค่ะมีแต่ได้กับได้ค่ะโครงการนี้
อืม